สิ่งประดิษฐ์ชุดรับแขกจากเศษวัสดุเวอร์ชั่น1ที่มาและแนวคิดของการประดิษฐ์ จากโครงการโคราชมหานครไร้สาย ที่ปรับปรุงระบบไฟฟ้าในพื้นที่เทศบาลนครราชสีมา เป็นแบบระบบไฟฟ้าใต้ดิน จะมีอุปกรณ์ระบบเหนือดินที่ถูกรื้อถอนออกมาเป็นจำนวนมาก โดยไม่สามารถทิ้งไว้ตามถนนทางสาธารณะ หรือวางถังขยะทั่วไปของอปท.ได้ เช่น ลูกถ้วยรองรับสายไฟ น็อตประกอบอุปกรณ์ต่างๆ เสา สายไฟฟ้า สายสื่อสาร และอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก โดย PEA จะนำกลับมารวมไว้ที่สำนักงาน แยกส่วนที่ชำรุดเสียหาย เพื่อนำไปทิ้งทำลาย ขาย หรือนำไปใช้ประโยชน์ตามที่มีโอกาส เช่น นำไปทำปะการังเทียมในทะเล ลูกถ้วยรองรับสายแรงสูงที่เสื่อมสภาพ หรือชำรุดจากการใช้งาน แต่ลักษณะทางกายภาพยังดูสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกร้าว มีความแข็งแรง รูปทรงสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถสื่อถึงความเป็น PEA ยากที่บุคคลภายนอกจะทำการลอกเลียนแบบ หากสามารถนำสิ่งประดิษฐ์ใช้งานและขยายผล เป็นของขวัญให้กับหน่วยงาน หรือลูกค้ารายสำคัญ จะดูมีคุณค่า สร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กร อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนแนวคิด ขยะเหลือศูนย์ หรือ Zero Waste ของ PEA ได้ค่ะ กฟช. 3 โดยกองบำรุงรักษา ฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา สายงานการไฟฟ้าภาค 2 จึงมีแนวคิดที่จะนำสายสื่อสารเหล่านี้ มาจัดทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ในโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ จากวัสดุรีไซเคิล หรือวัสดุอุปกรณ์ไม่ได้ใช้งาน ภายใต้โครงการสำนักงานสีเขียว ประจำปี 2564 ส่วนประกอบวัสดุรีไซเคิลได้แก่ เศษสายสื่อสารน้ำหนักรวม 2 กิโลกรัม แป้นกระดาษรองรับมิเตอร์ น้ำหนักรวม 15 กิโลกรัม ลูกถ้วยแรงสูงจำนวน 4 ลูก น้ำหนักรวม 40 กิโลกรัม น็อตขนาดต่างๆ และเหล็กประกับ น้ำหนักรวม 10 กิโลกรัม รวมน้ำหนักวัสดุรีไซเคิลทั้งหมด 67 กิโลกรัม โดยมีขั้นตอนในการประดิษฐ์ดังนี้ นำโครงสร้างชุดโต๊ะ เก้าอี้ ชุดรับแขกมาเป็นต้นแบบ 1. ขาโต๊ะ 1 ขา ใช้ลูกถ้วยรองรับสายแรงสูงจำนวน 1 ลูก มาเชื่อมต่อกัน 4 ขา ใช้ลูกถ้วยรวม 4 ลูก 2. ใช้น็อตและเหล็กประกับประกอบขึ้นเป็นโครงโต๊ะ 3. นำสายโทรศัพท์ชนิดมีสลิงในตัวมาถักทอทีละเส้น บริเวณฐานด้านล่างของโต๊ะให้แข็งแรงสวยงาม 4. ตัดกระจกขนาด 80 x 80 เซนติเมตร มาวางเป็นพื้นโต๊ะด้านบน 5. นำน็อตขนาดต่างๆ และเหล็กประกับมาเชื่อมต่อเป็นโครงเก้าอี้ 6. ตัดแป้นกระดาษชำรุดให้ได้ขนาด 30 คูณ 30 เซนติเมตรจำนวน 4 ชิ้น มาวางเป็นพื้นเก้าอี้ทั้ง 4 ตัว ใช้งบประมาณในการจัดทำสิ่งประดิษฐ์ทั้งสิ้น 2,500 บาท เมื่อจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้นำเสนอผู้บริหาร เพื่อพิจารณานำชุดรับแขกนี้ไปใช้ประโยชน์ โดยนำไปจัดวางเพื่อเป็นที่นั่งรับแขกและพักผ่อน ภายในสำนักงานการไฟฟ้าเขต กฟช. 3 นำไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรม CSR เช่น มอบให้วัด รวมถึงสถานที่ราชการในพื้นที่ ลูกถ้วยรองรับสายแรงสูง เนื้อวัสดุทำจากเซรามิก ผ่านความร้อนสูง มีความแข็งแรง ย่อยสลายได้ยาก แต่หากตีให้แตกจะมีคม เป็นอันตรายต่อการจับต้องหรือสัมผัส ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมเป็นเวลายาวนาน การนำลูกถ้วยรองรับสายแรงสูงมาดัดแปลง ใช้งานแทนวัสดุจากธรรมชาติต่างๆ จึงเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ ชุดรับแขกจากเศษวัสดุเวอร์ชั่น1 สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 97.64 คาร์บอนตัน การขยายผล กฟช. 3 ได้นำต้นแบบชุดรับแขกจากเศษวัสดุเวอร์ชั่น1 พร้อมด้วยลูกถ้วยรองรับสายแรงสูง เหล็กรื้อถอนต่างๆ รีวสาย ไปมอบให้กับทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก เพื่อต่อยอดแนวคิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ จนปัจจุบันเริ่มมีการนำชิ้นงานมาแสดงแล้วหลายชิ้น